สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอแต่งหน้าลุคที่พิมพ์แต่งไปงาน Good Health and Beauty Talk นะคะเมื่อตอนวันที่สิบกุมภาพันธ์นะคะเป็น ตรงกับวันตรุษจีนพอดีเลยนะคะก็ไม่ทันรู้ด้วยเนาะว่าเป็นวันตรงกับวันตรุษจีนแล้วก็ได้มีโอกาสเจออาจารย์ดรเสรีวงศ์มณฑาด้วยนะคะได้ถ่ายรูปร่วมกันนะคะดีจังเลยที่ฉันแต่งหน้าไปพร้อมนะคะเพราะอาจารย์เธอก็เป๊ะมากเลยนะคะเอาละค่ะลุคนี้นะคะเป็นลุคที่หลังจากแต่งไปแล้วมีหลายคนบอกว่าอยากเห็นมากเลยนะคะแต่ง smoky แบบนี้ทำอย่างไรให้มันดูไม่ทู่จนเกินไปนะคะพิมจะบอกว่ามันไม่ทู่เลยเพราะว่าป้าฟาดลงไปเยอะสีมากนะคะเพื่อสร้างความเหลือบเงาแล้วก็ texture เขาเรียกอะไรมิตินะคะสร้างมิติพิศวงขึ้นมาบนดวงตาเรานะคะเอาละค่ะถ้าอยากทราบว่าลุคนี้แต่งอย่างไรบ้างนะคะติดตามชมได้ในวิดีโอนี้ค่ะ
เอาละค่ะมาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะจะบอกว่าจริงๆแล้วขั้นตอนแรกเมื่อกี้พิมพ์พลาดไปแล้วนะประมาณว่าก่อนจะถ่ายวิดีโอเสร็จทำนู่นทำนี่มาแบบลงไอ้เจ้านี่ไปเรียบร้อยนะคะอันนี้คือเอ่อ primer นะคะ Pristine Primer อะไรสักอย่างนะคะของยี่ห้อ Tree ก็คือใช้เพียงนิดเดียวพิมก็แบบว่าแตะแตะแต้มๆนะคะลงให้ทั่วหน้าลักษณะเนื้อมันจะคล้ายๆกับพวกเอ่อ moisturizer นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเบาบางมากๆอย่างที่สองคือจะใช้เป็น เอ่อรองพื้นของ Tree นะคะที่เห็นกระดิกแหมบิดจังเลยบิดข้อมือนี่ไม่ใช่แบบ <laughs> อ๋อฉันเป็นสาวเชคอะไรนะคะแต่ว่าเนื้อของเขาเนี่ยมันจะแยกนิดนึงนะคะแล้วก็บอกว่าไม่ต้องเขย่านะคะให้ใช้วิธีแค่เอียงไปเอียงมาให้เนื้อมันเข้ากันก็พอนะคะตอนนี้เนี่ยที่พิมชอบนะคะวิธีการลงก็คือว่าพิมจะใช้วิธีการเทลงบนฝ่ามือเลยนะคะแบบนี้ แล้วก็ไม่ต้องเยอะนะคะนิดหน่อยพอจากนั้น ถูแบบนี้เลยนะคะให้ความอุ่นของฝ่ามือแล้วก็เนี่ยมันก็จะยังมีเจ้ารองพื้นเนี่ยนะคะติดอยู่บนฝ่ามือเห็นปะแล้วก็มาลงที่ใบหน้า มันจะได้ texture ที่เบาบางนะคะแล้วก็ ไม่หนาไม่เกาะตรงไหนจุดไหนเป็นจุดหนึ่งเยอะจนเกินไปเพราะว่ามันถูกเราเนี่ยกระจายบนฝ่ามือแล้วก็มีความอุ่นของฝ่ามือนะคะประกบไปด้วยเรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่แบบว่า ผิวโอเคอยู่แล้วดีอยู่แล้วแล้วก็อยากจะลงรองพื้นเพียงแค่นิดหน่อยนะคะแล้วก็ไม่อยากจะนั่งเสียเวลาใช้อุปกรณ์อะไรมากมายนะคะแต่ถ้าเกิดว่าวิธีนี้เนี่ยแล้วคุณมีพวกจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยที่อยากจะปกปิดเป็นพิเศษนะคะก็สามารถที่จะใช้คอนซีลเลอร์มาช่วยได้เช่นกันนะคะอย่างกรณีนี้เนี่ยวันนี้เดี๋ยวพิมพ์ค่อยหาคอนซีลเลอร์มาลงทีหลังนะคะหลังที่แต่งตาเสร็จแล้วเพราะว่าลุคในวันนี้เนี่ยพิมพ์จะแต่งตาค่อนข้างแน่นนิดนึงนะคะเพราะแต่งไปเหมือนตอนที่ไปงาน Good Health and Beauty Talk นะคะหลังจากที่ ลงรองพื้นเสร็จแน่นอนขอพัดเล็กน้อยนะคะ พิมพ์จะใช้เป็น อันนี้นะคะเป็นครีม stick แบบนี้ที่ใช้สำหรับแก้มนะคะอันนี้ของ โลตรีนะคะสีเป็นสีเบอร์สาม ลงที่แก้มก่อน พวกเนื้อครีมก็คือพิมพ์ประมาณว่าลงทิ้งเอาไว้ก่อนเลยแบบนี้ค่ะ มันจะได้ เซ็ตตัวซึมซาบอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่หันมาเห่อในช่วงนี้ก็คือใช้เป็นพวกเนี่ยค่ะฟองน้ำสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็เอาก้นเนี่ย ค่อยๆกด แล้วก็เกลี่ยให้มันกระจายตัว แบบนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งเขาไว้แบบนี้ไม่ต้องไปยุ่งเลยสำหรับเปลือกตานะคะ ง่ายๆ ลง primer ก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่คุณจะแต่งตาแบบจัดเต็มเยอะๆ ลง primer ได้เลย เมื่อกี้ป้าก็ไปใส่คิ้วมาเรียบร้อยนะคะ โชว์ให้เห็นอย่างรวดเร็วนะคะ ว่าใส่อะไรยังไงไปบ้างนะคะ ก็พยายามเขียนให้สองข้างเท่ากันมากสุดที่จะเป็นไปได้นะคะสำหรับตาก็ ไปใส่มาแล้วเช่นกันนะคะ ไปถอยมาเห็นจะบอกว่าลุคนี้นะดูธรรมดาดูเหมือนดำๆแต่จริงๆแล้วใช้หลายสีแล้วก็เหลือบไปเหลือบมานะคะ เวลาถ่ายรูปออกมาดูจากไกลๆเนี่ยตามันดูโตเบิกเนตรมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ palette ที่พิมจะใช้นะคะ ใช้อันนี้ palette เดียวนะคะ Smoke Palette ของ Urban Decay นะคะ สีที่จะใช้นะ สีน้ำตาล สีม่วง สีเขียว แล้วก็สีนี้นิดหน่อยนะคะ สีนี้ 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 อุ้ยตายเกือบทุกสีนะคะ สีที่ไม่ได้ใช้คือจะเป็นสีนี้ค่ะ สีน้ำตาลเข้มเนี่ยนะคะ จะเป็น รู้ <laughs> สึกจะเป็นสีเดียวที่ไม่ได้ใช้ใน palette นี้ในวันนี้นะคะ เพราะนั้นมาเริ่มกันที่เจ้าสีนี้กันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นี่นะคะ ใช้นี้ก่อน ลงตรงช่วงเบ้าตานะคะ เบ้าตา เป็นเขาเรียกเดี๋ยวนี้พยายามลองหัดนี้นั่งมั่งนะฝรั่งเขาชอบทำแบบนี้ค่ะบอกเป็น transition color นะคะ เพื่อกันไม่ให้แบบเวลาที่เราแต่งลุคประเภทเนี้ยเราแต่งแล้วมันเลยเถิดขึ้นไปไกลอะไรประมาณนั้นนะคะ ให้แบบว่ามันดู เขาเรียกว่าไง ให้มันดูซอฟต์มากยิ่งขึ้นนั่นแหละก็เลยพยายามอยู่นะคะอาจจะเอาเอาเทคนิคนี้มาแชร์กัน จากนั้นนะคะใช้สีนี้ค่ะ สีม่วง สีม่วงนะคะ เอาแปรงจุ่มไปเลย วันนี้ใช้แปรงอันเดียวนะคะสำหรับสีเข้มๆทั้งหลายนะคะ ไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะขี้เกียจล้างนะคะ เอามาลงตรงช่วงหางตาก่อนพยายามกะเชฟด้านหลังให้เท่ากันหน่อยเนาะ มากที่สุดเท่ากันมากที่สุดที่จะเป็นไปได้ เกินบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆมาเติมมาลบมาเบลนทิ้งทีหลังได้บ้าง ก็ลากเข้ามาประมาณครึ่งดวงตานะคะกึ่งกลาง แต่ก่อนนี้ก็งงกันนะหล่อนจะลงหลายสีไว้ทำไมสีเดียวก็ฟาดลงไปบนเปลือกตาอะไรแบบนี้นะคะตั้งแต่ว่ามีไปพวกฟังเวิร์กช็อปมี makeup artist มาพูดให้ฟังนั้นนะคะไปฟังที่เวิร์กช็อปของเครื่องสำอางแบรนด์คอลเลกชันนะพี่หัวฮอลลี่หัวมาสอนน่ะแล้วแบบอ๋อมันต้องลงหลายๆสีมันจะได้เกิดมิติฉันก็ฉันก็แต่งอยู่นะคะแต่มิติพิศวงเล็กน้อยนะจากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะสีน้ำตาลนะคะถ้าคุณไม่มี palette นี้คุณใช้ palette อะไรก็ได้นะคะสีมันคล้ายๆกันก็พอนะมันลงตรงช่วงหัวตานะคะ ให้มันมาชนกันกับเจ้าสีม่วง พิมรู้สึกว่าสีม่วง มันสูงไม่พอนะคะตรงข้างหลังนี่พิมจะเพิ่มนิดนึง เออค่อยดูแบบว่า เท่าเทียมกับอีกข้างนึงหน่อยนะคะ ผลักเข้ามาเบลนเข้ามานะคะ อืมดูดีแล้วนะโอเคจากนั้นนะคะใช้ แปรงอันนี้สำหรับสีอ่อนพิมมาเปลี่ยนอันนึงนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเป็นสีอ่อนสีเข้มจะผสมกันมั่วพิมจะใช้เจ้าสี ออกเงินเงินอันนี้นะคะสีเงิน ใน palette นี้เนี่ยมันจะมีสีที่มันออกแบบคล้ายๆ smoke gun metal อย่างเงี้ยอยู่สองสีนะคะคือสีเจ้าสี mushroom อันนี้กับอีกสีหนึ่งคือสี asphalt อันนี้นะคะซึ่งสี mushroom เนี่ยเป็นสีที่อ่อนกว่านะคะอันนี้จะเป็นสีที่เข้มกว่าก็แล้วแต่ชอบแต่ว่าอันนี้เนี่ยพิมพ์ต้องการเอามาลงกึ่งกลางเปลือกตาเพื่อให้มันดูแบบว่ามีวาวๆแบบนี้นะคะลงเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอหลังจากตอนเราแต่งเสร็จทั้งหมดเนี่ยเราจะสามารถมาลงซ้ำอีกรอบได้เพื่อให้มันดูชัดเจนเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้น ใช้ อายไลเนอร์นะคะอายไลเนอร์ที่พิมใช้เนี่ยก็เป็นแท่งที่มากับเจ้า Smoke Palette นี่แหละนะคะ Urban Decay นะคะ ยี่สิบสี่ เจ็ด สี Perversion นะคะเขียนเบาๆบางๆไม่ต้องหนามากแต่ว่าให้เขียนเป็น cat eye นะคะ ถึงแม้ว่านาทีนี้เนี่ยเทรนด์ญี่ปุ่นเขาบอกว่าไม่เขียน cat eye จ้ะแค่เขียนล้อมกรอบดวงตาก็เพียงพอนะคะ แต่ว่าเวลา เขาเรียกความ ความเคยชินนะเนาะบางทีเขียนไปเขียนมาสีอายแชโดว์มันติดนะคะให้เอามาป้ายกับกระดาษทิชชู่ ป้ายทิ้งนิดนึง กลับมานิ่มและดำเหมือนเดิมนะคะ นุ่มมากนะคะ Perversion จริงๆแล้วหมายถึงอันนี้ดีกว่า ยี่สิบสี่ เจ็ด ของ Urban Decay เนี่ยค่ะดินสอเขานุ่มมาก พิมก็จะเขียนให้เป็นหางนิดๆไม่ได้แหลมอะไรมากมายนะคะเดี๋ยวจะใช้แปรง มาช่วยเกลี่ยอีกที แล้วก็เขียนที่ขอบตาล่างด้วยนะคะเขียนเฉพาะกรอบด้านนอก เป็น base ให้กับสีอายแชโดว์ที่จะมาลง แค่นี้เองนะคะอายแชโดว์แท่งนี้นี่แบบ อายไลเนอร์แท่งนี้นี่แบบว่าสีมันจัดมากนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องใช้เยอะเลย จากนั้นพิมพ์เปลี่ยนมาใช้แปรงที่เป็นหัวเล็กๆแบบนี้นะคะ จุ่มลงในสีดำนะคะ black out เพื่อที่จะเซตเจ้าอายไลเนอร์แล้วก็เกลี่ย shape ให้เป็นไปใน รูปแบบที่เราต้องการให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ บางคนที่ชอบมันดูแบบมีแหลมๆหน่อยคุณก็พยายามดึงเขายืดออกมา เลอะๆเดี๋ยวมาเช็ดเอาทีหลังได้นะคะ แต่งหน้าต้องมีบ้างนะเลอะ เมื่อกี้ของพิมพ์ข้างนี้หูตกแล้วติดนะ พรึบเลยนะคะ จากนั้นนะคะ พิมพ์ใช้แปรงที่หน้าตาแบบนี้ หัวทู่ๆนะคะ จุ่มลงใน สี สีนี่นะคะ สีเทาเข้ม แล้วก็เจ้าสีน้ำตาลอันนี้ของเรานะคะ เพื่อที่จะมาลง ขอบตาล่าง เพื่อเป็นการเซตเจ้าอายไลเนอร์นี้ แล้วก็ smoke ให้มันฟุ้งออกไปนะคะ เพื่อให้ตาเราดูคมมากยิ่งขึ้น จากนั้นเช็ดกระดาษออกเล็กน้อยนะคะ แล้วมาจุ่มเฉพาะสีมัชรูมนะคะ ที่เป็นสี เงินอ่อน ของ palette นี้ ลงที่ช่วงหัวตา แล้วค่อยๆไล่นะคะ ค่อยๆไล่กลับมา ทาทับเจ้าสีเมื่อสักครู่ที่เราผสมแล้วลงไว้ค่ะ ให้ตามันดูเป็นอย่างเงี้ย สว่างมากยิ่งขึ้น แทนที่แบบว่าเข้มก็จริงเข้มแต่สว่าง อ่า ประมาณนี้ จากนั้นให้ใช้ แปรงอันเดิมที่ทาพวกเจ้าสีเข้มทั้งหลายเนี่ยนะคะ พิมจะจุ่มลงในสีเขียว นะคะ เพื่อที่จะ มาลงตรงช่วงข้างบนของตรงนี้นะคะ ช่วง outer smoke ตรงนี้นะคะ เพื่อให้มันกดให้สีมันเข้มขึ้นไปอีก แต่ว่าไม่ มันจะไม่ได้เข้มด้วยสีเดิม มันจะไม่ได้เข้มด้วยสีม่วง มันจะไม่ได้เข้มด้วยสีน้ำตาลนะ มันจะมาเข้มด้วย สีเขียวแทน คือมันจะทำให้เกิดมิติ พิศวงอีกเช่นกัน เขียวเหมือนชุดดิฉันในวันนี้ ตรงนี้ถ้าเกิดคุณลงสีเขียวอย่างที่บอกคือว่า ถ้าลงแล้วมันดันไปทับไอ้เจ้าสีเงินของเราหมดเนี่ยนะคะ ก็เติม เปาะแปะ เปาะแปะเนี่ยนะคะ อ่ะ อะไรประมาณนี้นะ จากนั้นก็มาดูซิ ตกลงมาติดมหาศาลบันตะเกียงขนาดไหนนะคะ สามารถที่จะเอาเอ่อรองพื้นนะคะมา ลงทับอีกรอบได้ หรือจะเอาคอนซีลเลอร์มาเช็ดทิ้ง หรือใครชอบใช้ baby wipe นะคะ ก็ประมาณตามนั้นได้เลย เดี๋ยวตรงนี้พิมพ์ไปทำความสะอาดใต้ตานะคะ แล้วก็ cotton bud เขี่ยเจ้านี่ทิ้งไปนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันสำหรับติดขนตานะคะ เอาจริงๆแล้วบอกไปเลยแล้วกัน ติดขนตาขนตาวันนี้ที่ใช้เนี่ยเป็นของ Ardell นะคะ Ardell เบอร์หนึ่งสองศูนย์ Demi นะคะ สีดำจะเป็นหน้าตาแบบนี้ติดออกมาแล้วได้อย่างนี้ ความยาวของเขาเกือบจะพอดีกับดวงตาพิมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพิมไม่ได้ตัดพิมใช้ทั้งอันนี้เลยรู้สึกจะอันละสามร้อยสี่สิบบาทเขาบอกใช้ได้สองอาทิตย์นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสองอาทิตย์จริงหรือเปล่านะคะแต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวไปดัดไปปัดไปเช็ดไปติดแล้วกลับมาเจอขนตามาแล้วเรียบร้อยนะคะ ติดสองข้างสวยงามอลังการนะคะ มาถึงสีถัดมานะคะ ที่ยังไม่ได้ใช้สีที่ขาวที่สุดใน palette นี้นะคะ มานี้ค่ะ ไฮไลท์ใต้คิ้วนะคะ เวลาที่คุณติดขนตาแล้วคุณอาจจะต้องพุ่งแปรงออกมาข้างหน้านะคะไม่งั้นมันจะไปชนขนตากระเด็นออกมาอีกครั้งนะคะ ต้องมานั่งติดกันใหม่เนาะ เมื่อกี้พิมก็ไปทำความสะอาดในพวกเจ้าข้างล่างทั้งหมดนี้แล้วด้วยนะคะ แล้วข้างนี้ลงคอนซีลเลอร์มาแล้วมาเรามาลงคอนซีลเลอร์กันนะคะสำหรับวันนี้คอนซีลเลอร์ที่พิมจะใช้เนี่ยเป็นของ โพลานะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ สีที่พิมจะใช้คือสีนี้นะคะ สีนี้ โดยที่ประเภทนี้เนี่ย คอนซีลเลอร์ที่เป็นเนื้อครีมเนี่ยนะคะ มันจะมีประเภทที่แบบว่าเนื้อแห้งมากแบบนี้ กับเนื้อที่ชุ่มฉ่ำบ้างนะคะ ถ้าเกิดมันออกมาเป็นหน้าตาที่แบบว่าคุณเอานิ้วจุ่มแล้วโอ้โหมันแห้งจริงๆเนี่ยนะคะ วิธีที่ใช้เนี่ยพิมแนะนำว่าเอานิ้ว จุ่มลงไปแบบนี้นะคะสำหรับพิมเนี่ยพิมเอามา ป้ายทิ้งไว้ที่หลังมือนะคะ แล้วก็ถู วนเลยนะคะ จนแบบเหมือนมันจะละลายเข้าไปในผิวที่บนหลังมือแล้วเนี่ยนะ แล้วก็ค่อยๆเอามากดที่ตรง จุดที่ต้องการที่จะลงคอนซีลเลอร์นะคะ หรือถ้าเกิดคุณคิดว่าหุ้ยมันแห้งมากเลยสุดๆแล้วไม่ไหวไม่อยากจะเกลี่ยไม่อยากจะนั่งรอนะคะ ให้ใช้วิธีของพี่ตั๊กมายุราก็ได้นะที่ตอนนั้นพิมเคยมาโพสให้ดูนะคะ ก็คือพี่ตั๊กเนี่ยใช้วิธีเอา eye cream ผสมคอนซีลเลอร์แล้วลงใต้ตา ก็ทำให้ใต้ตาชุ่มชื่นมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีริ้วรอยอย่างเงี้ยใต้ตาเหมือนพิมพ์เงี้ยนะคะบางทีมันตกร่องตกอะไรนะคะเอ่อเจ้าตัว eye cream เนี่ยก็จะช่วยได้นะคะ หรือถ้าเกิดไม่ใช้ eye cream ก็ใช้ครีมเนี่ยแหละธรรมดานะ ผสมเข้าไปนะคะ นิดนึงเท่านั้นเองเพื่อให้มันแบบว่าละลายแล้วก็ melt กับผิวได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดอุ้ยป้ายมาเยอะเกินไปนะคะ เสียดายจังเลยนะคะ มา highlight shading อะไรนะ นิดนึง ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังรวมไปถึงพวกจุดต่างๆนะคะ ค่อยๆกดค่อยๆปกปิดกันไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าไม่ต้องปิดจนหมดก็ได้นะ ผิวมนุษย์นะ มันไม่ใช่porcelain นะ บางทีมันก็ต้องแบบมี นะ สีสัน ที่เป็นตัวเราบ้างนะคะ ประมาณนี้เพียงพอนะคะ จากนั้นสำหรับแก้มตอนแรกเราลงที่เป็น cream blush ไปแล้วนะคะสำหรับสีของแก้มวันนี้พิมจะใช้สีนี้แรงไหมคะ สีนี้ชื่อสีว่าสี Love Kick นะคะ เบอร์ สิบเก้า ของยี่ห้อ Tree นะคะ เป็นแบรนด์มาจากญี่ปุ่นนะคะ เป็นแบรนด์ใหม่ สีจัดจ้านนะคะ ค่อยๆลง เบาๆ ใจเย็นๆ ค่อยๆไล่จากตรงช่วงแนวไหล่ผมนะคะ วนๆ หรือจะปัดหรือจะเป็น light wash อะไรก็ได้นะคะ แบบที่คุณชอบนะคะ ส่วนตัวผมเองก็เป็นประเภทมาถึงเจวนแหลก <laughs> เอาง่ายเอาแบบที่เราเอาแบบที่เราชอบแบบที่เราถนัดนะคะ อ่า ประมาณนั้น ขอออกบ้างนะคะ ถ้าสีจัดๆแบบนี้ บางทีพิมพ์ลงเสร็จ โอ้โห แดงปี๊ดนะคะ ก็ไม่เป็นไร ค่อยๆเอามือหรือเอากระดาษทิชชู่ปัดๆบ้างก็ได้หรืออย่างเงี้ย โชว์ทันทีนะคะ ว่าเวลาลงเยอะมันปืดลงมาเนี่ย บางทีมันก็มีพลาดกันได้บ้างนะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ นะคะ เอามือแบบ ตบๆๆๆแต่ว่าอย่าไม่ต้องกังวลใจ เพราะว่าอย่าลืมว่านี่เราลง primer ลงรองพื้น ลงคอนซีลเลอร์ แต่เรายังไม่ลงแป้งเลยแม้แต่หนึ่งรอบนะคะ ตอนที่ เอ่อเราลงช่วงแรกเราก็ค้างเอาไว้ก่อน พิมจะใช้ที่เป็นเขาเรียก Volume Lip Base นะคะ นี่ของยี่ห้อ Can Make นะคะ พิมเชื่อว่าน่าจะหาซื้อได้ตามเอ่อเคาน์เตอร์ของเขานะคะ ง่ายๆ ก็คือชอบใช้อันนี้เนี่ยเป็น base ก่อนที่จะลงลิปสติก เพราะว่า มันเป็นลิปที่เนื้อด้านนะคะ มันเป็นลิป base ที่เป็นเนื้อด้าน มันไม่ได้เป็นแบบใสๆเหมือนลิปมันลิปกลอสอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ลิปสติกที่พิมใช้นะคะ ก็เป็นของ Tree เหมือนกันนะคะ ที่เป็นแบรนด์ใหม่มาจากญี่ปุ่นสีเป็นยี่ห้อเดียวกันกับเจ้า Blush On เมื่อสักครู่นะคะ สีที่พิมใช้คือสี Love Cats นะคะ Love รักแมวนะคะ ก็จะเป็นสีอะไรประมาณนี้ และแป้งนะคะ แป้งก็แน่นอนค่ะ ในเมื่อใช้กันมาแทบจะทุกอย่างแล้วนะคะ วันนี้ก็ใช้แป้งของ Tree ไปด้วยเลยนะคะ อันนี้เป็นแป้งฝุ่นของเขานะคะ จะมาในตลับแบบนี้ ติดเยอะไปนิดนะคะ ติดเยอะไปนิด แนะนำว่าถ้าเกิดว่ามีทิชชู่ ให้เอาทิชชู่มาแบบนี้นะคะ เวลาที่มันติดขึ้นมาเยอะๆก็เนี่ยคุณใช้วิธีอย่างนี้ค่ะ ตบลงไปในทิชชู่นะคะ เพื่อเป็นการเอาฝุ่นแป้งออกบ้าง ไม่งั้นมันจะลงไปเกาะหนาปักนะคะ แล้วก็ไม่เรียบเนียนบนใบหน้าของคุณนะคะ แล้วค่อยๆตบ พิมเชื่อว่าหนึ่งกระปุกนี่คงใช้เกินไป ชั่วกาลนานเทินกันนะคะ ไม่ไม่ไม่ ไม่หมดง่ายๆว่างั้นเถอะ ตลับมันก็ใหญ่ออกอะไรประมาณนี้ ซับแป้งที่ตรงใต้ขอบตาแบบนี้นะคะ ตรงใต้ช่วงอายเอ่ออายแชโดว์แล้วก็อายไลเนอร์เนี่ยทำแบบนี้มันจะช่วย หยุดการไหล ไม่ได้ช่วยหยุดการไหลแล้วกัน ช่วยชะลอการไหลของอายไลเนอร์อะไรพวกนี้นะคะ ได้บ้างแต่ไม่ได้แบบโอ้โหได้ทั้งหมดโอ้โหพี่พอลงปุ๊บแบบนี้แล้วมันจะไม่ไหลเลยนะคะ ไม่มีนะคะ ยังไงก็ไหลนะคะ สักวันหนึ่งอายไลเนอร์มันจะไหล ส่วนขั้นตอนสุดท้ายของพิมเนี่ยพิมมักจะชอบเอาแปรงนะคะ ปัดแป้งที่เป็นส่วนเกินทิ้งอยู่ดี เพราะบางทีเนี่ยเราใช้พัฟลงเราไม่แน่ใจนะว่ามันไปเกาะตรงไหนหนาเป็นพิเศษตรงไหนบ้างไม่พิเศษนะคะใช้นี้เนี่ย ปัดเลยค่ะ เท่านี้เองนะคะลุคแบบที่พิมพ์แต่งไปงาน Health Health Good Health and Beauty Talk นะคะ เมื่อตอนช่วงตรุษจีนนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ แต่งหน้าแบบนี้ถ่ายรูปออกมาสวยงามใช้ได้เลยค่ะ เพราะว่าตาดูคมมากยิ่งขึ้นคิ้วเป็นคิ้วนะคะ แก้มดูแบบระเรื่อกำลังดีริมฝีปากไม่จัดมากเกินไปเพราะตาค่อนข้างจัดแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ขนตาฟูๆนะคะ สามารถจะจัดขนตาหนักกว่านี้ได้เลยค่ะเอาละค่ะสำหรับลุคนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ